3 2 1 โอเคนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเฉลยกิจกรรม 5,000 Subscribe นั่นเองครับผม วู้ฮู้ก่อนอื่นนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดติดตามช่อง I'M BlackCAT จนถึง Subscribe ที่ 5,000 กันแล้วนั่นเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะฮะ โอ้โห ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจริงๆ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแจกรางวัลก่อนที่เราจะไปประกาศผลรางวัลเนี่ย ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ เข้ามาจอยในกลุ่มที่ชื่อว่า YouTuber TH กลุ่มชื่อนี้นะครับ เข้ามาในกลุ่มแล้วได้อะไรนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาในกลุ่มผมก็จะสามารถแจก Robux ได้นะครับ ถ้าเกิด ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ผมแจกไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าการจะแจก Robux ได้เนี่ยคือมันต้องอยู่ในกลุ่ม แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็จะสามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมได้ แล้วก็จะอาจจะมีกิจกรรมในอนาคตข้างหน้า หรือว่าจะหาเพื่อนเพื่อพูดคุยก็ได้นะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะมีผม I'M BlackCAT นะครับ แล้วก็ Cat Catter นะครับ มิฮาโนะมิกุระนะฮะ อนาคตนี้ผมก็อยากจะให้ Catter ที่ cast เกมเนี้ยเข้ามาอยู่กันแบบเยอะๆเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม แต่ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ เข้ามาจอยกันในกลุ่มนี้ได้นะครับผม เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นคนไทยเกือบทั้งหมดเลยทีเดียว แล้วก็สามารถมีกิจกรรมแจก Robux ในอนาคตได้ด้วย เอาละครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าใครจะได้รางวัลนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็มาเฉลยกิจกรรมขอบคุณ 5,000 Subscribe กันดีกว่านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเล่นกันอย่างล้นหลามเลยครับ คอมเมนต์นี่เต็มไปหมดแล้วก็แชร์ถึง 101 ครั้งทีเดียวนะครับ แล้วดูชื่อแต่ละชื่อนะครับ แมวน้อยสอยดาวนะครับ แมวเทพซ่า007 โอ้โห ชื่อเดวิลเมจิ อันนี้มันชื่อคนหรือเปล่าวะ จิวจังนะครับ ไอ้นี่ก็ชื่อแฟนของเขานะครับ ชื่อแฟนของแซมนะครับ ชื่อแมว แล้วก็เนียนแคทนะครับ ดูชื่อแต่ละชื่อแบบจิ๊ดจ๊าดมากครับ แมวดำไงถ้าใจอยากจุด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  <laughs> อันนี้ขอสงวนแล้วกัน เอาละครับ ได้เวลาประกาศรางวัลแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ไล่บอกทุกชื่อนะ เพราะผมอ่านหมดแล้วนะครับ จริงๆอ่ะผมมีชื่อที่ถูกใจผมที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นชื่อที่ผมคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้แมวดำที่อยู่ข้างๆไหล่ผมเนี่ยมันชื่ออะไร ผมเรียกมันบ่อยมาก จนแบบถ้าเกิดคนดูคลิปผมบ่อยๆจะรู้จักชื่อมันเลยก็ได้ ซึ่งชื่อมันก็คือไอเหมียวนั่นเองนะครับ ผมเรียกมันทุกคลิปเลยครับ และคนที่ตอบว่าไอแมวข้างๆผมชื่อเหมียว ชื่อน้องเหมียวครับ ชื่อเหมียวนี่แหละ ง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความ ก็ได้รับรางวัลที่1 400 Robux ไปเลย ซึ่งคนที่ตอบว่าชื่อเหมียวก็คือคนนี้ครับ คนแรกนะฮะ คนที่ซ้ำไม่นับนะครับ คนข้างหลังนี่คือผมไม่เอานะครับ เอาคนแรกก่อนครับ ก็คือน้อง พิ ทิสันดวงแก้วนะครับ ก็ได้รับไปเลยนะฮะ400 Robux ดีใจด้วยนะครับ แต่คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่ายังมีรางวัลอื่นต่อนะฮะ รางวัลต่อมานะครับก็คือรางวัล300 Robux 1รางวัลแล้วก็100 Robux 3รางวัลนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า รางวัล100เอา100 Robux ก่อนดีกว่า100 Robux 3รางวัลอย่างละคนนะครับ ก็จะมีรายชื่อทั้งหมดนะครับ ก็คือ ทั้งหมด เนี่ยมีทั้งหมด182คนที่ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับตั้งแต่คนแรกจนถึงคนที่182ซึ่งผมก็ เมมชื่อมาแล้วครับแล้วก็ ดูว่าซ้ำไม่ซ้ำ ตามนี้เลยนะครับหมายเลขลำดับนะครับ เราก็จะเฉลยนะฮะว่าใครได้นะครับ182คนนะครับจนถึง คนนี้นะฮะแคสซ่านะครับ ซึ่งตรงกับตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับแคสซ่านะครับนี่ก็คือคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมบันทึกไว้เรียบร้อยเอาละฮะผมจะใช้เว็บ random.org นะครับ ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนที่182นะฮะ มา ดูกันเลยดีกว่าว่าคนแรกคือใครนะครับ คนแรกได้แก่ หมายเลข151นั่นเอง151 151 151คือชื่อ นอนายครับนะครับคนนี้นะครับ ได้ไปเลยฮะ100 Robux นะครับ คอมเมนต์ไปคนนี้ มาเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าใครจะได้100 Robux อีก2คนนะครับ เอาแล้วนะฮะ กดเลย หมายเลข57นั่นเองครับ57 57 57 57 57นี่ครับผม ชื่อน้องว่า วิสกลนะครับ คนนี้นะครับได้ไปอีก100 Robux นะครับ แล้วก็100 Robux รางวัลสุดท้ายนะครับ ก็คือ หมายเลข70ครับ หมายเลข70คนนี้นะฮะ กุณณรงค์ฤทธิ์นะครับ คนนี้ก็ได้ไป100รางวัลนะครับ100 Robux ทำไมเมมชื่อไม่ได้โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องจิวนะครับเป็นคนจะแจก100 Robux 3รางวัลนะครับคนนี้นะครับใจป๋ามากก็ต้องขอขอบคุณจิวอีกครั้งนะครับ Hello my name is Jill gender is men นะครับ female หรือเปล่าวะ โอเคโอเค ไปขอขอบคุณจิวได้นะครับเพราะว่าคนนี้เป็นสปอนเซอร์ที่จะแจกรางวัลที่3นะครับและรางวัลที่2นะครับเราจะประกาศกันเลยดีกว่า รางวัลที่2นะครับ300 Robux นะครับที่ผมจะประกาศนะฮะ รางวัล300 Robux เราจะ random กันดีกว่าว่าใครจะได้นะครับรางวัลนี้นะครับ300 Robux 1รางวัลนะครับ ก็จะเป็น ใครมา random กันเลยดีกว่า 1 2 3 90 นั่นเอง หมายเลข 90 นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าหมายเลข 90 คือใครนะครับ หมายเลข 90 นะครับ มาดูกันว่าใครจะได้รางวัล 300 Robux เป็นคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายนะครับก็คือน้องที่ชื่อว่า Ranger Ender นะครับ ได้รับรางวัล 300 Robux เป็นคนสุดท้ายนะครับ คนนี้นะฮะ ติ๊กไปเลย โอเคนะครับ คนที่ได้รับรางวัลทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะ inbox ติดต่อไปอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็รอรับรางวัลได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มารับรางวัลภายใน 3 วัน ผมจะถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเล่นกิจกรรมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปในกลุ่มของ YouTuber TH ด้วยนะครับ อันนี้โปรโมทสุดๆ แล้ว เผื่อว่ามีกิจกรรมแจก Robux เมื่อไหร่เนี่ย ผมจะรีบเข้ามาโปรโมทในทันทีนะครับ แล้วก็จะแจกกันอีกครั้งแน่นอนว่าผมจะแจกอีกแน่นอนครับ ไปแล้วนะครับ goodbye นะครับ ก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับ คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ รอเล่นกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม